ตำรวจนครบาลเปิดตลาดแก้หนี้นอกระบบช่วยไกล่เกลี่ยเจ้าหนี้ ตำรวจนครบาลเปิดตลาดแก้หนี้นอกระบบชี้เป็นปัญหาเรื้อรังสร้างปัญหาคนรากหญ้าแม้ยังทำได้ไม่เต็มร้อยแต่ประชาชน จะได้รับประโยชน์ในระยะยาว วันที่ เจ็ด เมษายน ที่ศูนย์นันทนาการบ่อนก่อนกองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า จัดกิจกรรม ตลาดนัดแก้หนี้ ในพื้นที่เขตคลองเตยวัฒนา และปทุมวัน โดยมีพลตตเต่าพงษ์อานันท์คล้ายคลึง รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ พลตำรวจตรีพงษ์อานันท์กล่าวเปิดงานตอนหนึ่งว่าตนรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานเปิดงานตลาดนัดแก้หนี้กองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล และข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ที่ได้มีการตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี โดยทางกองบังคับการนครบาลได้ เห็นความสำคัญจึงสั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า และสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี จัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ขึ้น โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้คำปรึกษาให้ข้อมูลให้ความปลอดภัยแก่ลูกหนี้ พร้อมช่วยดำเนินการไกล่เกลี่ยหนี้ให้แก่ลูกหนี้ และเจ้าหนี้ได้พูดคุย และทำข้อตกลงกันเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบให้เข้าสู่กระบวนการการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง สำหรับภายในงานมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทของลูกหนี้ และเจ้าหนี้จากสำนักงานเขตปทุมวันคลองเตย และเขตวัฒนาการจัดตลาดแรงงาน โดยกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานการรับคำขอ เพื่อพิจารณารับสินเชื่อต่ำ และให้คำปรึกษาทางการเงิน โดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์และสถานธนานุบาล กรุงเทพมหานครรวมถึงการให้กฎหมายทางสน.ลุมพินี โดยหวังว่ากิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้กองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า ในครั้งนี้ จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้แก่พี่น้องประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม และขอให้คณะจัดงานถอดบทเรียนของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาแนวทางการจัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลของนายกรัฐมนตรี และเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างแท้จริงกับพี่น้องประชาชน โดยภายหลังการตรวจเยี่ยมพลตำรวจตรีพงษ์อานันท์กล่าวเพิ่มเติมว่างานวันนี้ เพื่อต้องการนำปัญหาของประชาชนเรื่องหนี้นอกระบบมาแก้ไขปัญหาให้เป็นรูปธรรมตามแนวทางของรัฐบาล เนื่องจากหนี้นอกระบบเป็นปัญหาเรื้อรังสร้างปัญหาให้กับประชาชนคนรากหญ้าที่ต้องนำสั่งดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราที่แพงหาเงินมาได้ ต้องมาใช้จ่ายกับดอกเบี้ยทำให้เกิดปัญหาและก่อให้เกิดอาชญากรรมขึ้นซึ่งตนหวังว่างานครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อทำให้หน่วยงานต่างๆรวมถึงกองบังคับการในกองบัญชาการตำรวจนครบาล และพื้นที่ต่างจังหวัดนำไปเป็นรูปแบบในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสำหรับพื้นที่เขตปทุมวันคลองเตยและเขตวัฒนานั้นทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลประสานการปฏิบัติกับกองบังคับการตำรวจนครบาลห้าในการตรวจสอบภาพรวมของทั้งสามเขตว่ามีหนี้นอกระบบหรือข้อพิพาทมากน้อยขนาดไหนซึ่งจะมีการนำรายละเอียดของวันนี้มาพิจารณาและการลงในพื้นที่เพื่อดูปัญหาซึ่งอาจจะมีประชาชนบางคนที่ไม่ได้เดินทางมาแล้วเกิดปัญหาขึ้นต้องมีการประสานการปฏิบัติกับทางสำนักงานเขตต่างๆอย่างไรก็ตามในวันนี้ตนเป็นตัวแทนของทุกภาคส่วนอยากเชิญชวนประชาชนให้มั่นใจในรัฐบาลซึ่งมีแนวทางต้องการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบวันนี้แม้จะไม่ได้เดินทางมาทั้งหมดแต่เมื่อปัญหาได้รับการแก้ไขตนเชื่อว่าประชาชนและภาครัฐที่มาวันนี้จะนำไปช่วยสื่อสารแม้ยังไม่สามารถดำเนินการได้เต็มร้อยแต่เมื่อทำไปเรื่อยๆประโยชน์ที่ได้เชื่อว่าจะยั่งยืนสำหรับบรรยากาศภายในงานตลาดนัดแก้หนี้ในพื้นที่เขตคลองเตยเขตวัฒนาเขตปทุมวันมีลูกหนี้และเจ้าหนี้ลงทะเบียนเพื่อเดินทางมาพูดคุยไกล่เกลี่ยเขตละสิบคู่นอกจากนี้ยังมีลูกหนี้และเจ้าหนี้อื่นๆ walk in เข้ามาเพื่อดำเนินการอีกจำนวนมากโดยมีจะมีเจ้าหน้าที่จากส่วนต่างๆคอยให้บริการและอำนวยความสะดวก